อัปเดตงานก่อสร้างบ้านฟ้าดาววิลเลจจังหวัดเลย แปลง B4 เตรียมแบบเสาเพื่อเทคอนกรีตพรุ่งนี้ เช็คความเรียบร้อย งานดิ่ง และยึดแบบให้แข็งแรง ส่วนบ้านแปลง B3 เริ่มก่อรั้วได้ประมาณ 50% งานสุขาภิบาล ต่อท่อ เตรียมเข้าสู่งานกระเบื้อง ต่อด้วยไปรับกระเบื้องส่วนที่เหลือจากโฮมโปร ห้องน้ำของบ้านฟ้าดาววิลเลจมีด้วยกัน2ห้องค่ะ ให้ความรู้สึกที่กว้าง สว่าง สบายตา โครงการของเราเน้นมากๆ ในการคุมโทนห้องน้ำ การดีไซน์ที่โดดเด่น สะท้อนถึงรสนิยม งานสุดท้ายของวันนี้ เตรียมวงกบสำหรับบ้านแปลง B3 ทีมงานบ้านฟ้าดาววิลเลจทุ่มเทเพื่อคุณแล้วนะคะ บ้านที่คุณคู่ควรมาเป็นเจ้า